กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ และสมาชิกท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณ บุญใบชัยพฤกษ์ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติขออนุญาตท่านประธานนำคณะผู้บริหารสำนักงานกสทช.เข้าแถลงหรือชี้แจงผลงาน ชี้แจงรายงานผลงานปฏิบัติงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อสภาผู้แทนราษฎร ตามมาตรา เจ็ดสิบหก แห่งพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่แก้ไขเพิ่มเติม ตั้งแต่ปลายเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาซึ่งเป็นปีแรกที่กระผมได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานกสทช.ร่วมกับกสทช.ท่านอื่นเพื่อบริหารคลื่นความถี่และกำกับดูแลการประกอบกิจการเพื่อยกระดับกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมและกิจการดาวเทียมสื่อสารของประเทศไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้าและสามารถปรับตัวให้ทันกับบริบทที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และสามารถแข่งขันกับนานาประเทศโดยมีผลการปฏิบัติการปฏิบัติงานที่สำคัญอาทิ ปรับปรุงการใช้งานคลื่นความถี่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนและจัดให้มีการประมูลสิทธิ์ในการเข้าวงโควงโคจร ดาวเทียมในลักษณะจัดชุด ให้ความสำคัญ ในการคุ้มครองผู้บริโภคและกำกับดูแลการประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมและกิจการดาวเทียม การกระจายบริการโทรคมนาคมกระจายเสียงและโทรทัศน์ไปสู่ประชาชนทั่วประเทศอย่างทั่วถึงเท่าเทียม รวมทั้งขับเคลื่อนให้เกิดการประยุกต์การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี อย่างต่อเนื่องโดยสนับสนุนให้นำเทคโนโลยีการสื่อสารมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาประเทศในด้านต่างๆเช่นด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเกษตรกรรมการศึกษาและด้านสาธารณสุข เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมเป็นต้น และกสทช.ในฐานะหน่วยงานอำนวยการของรัฐในการบริหารกิจการสื่อสารระหว่างประเทศ กับสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศได้ทุ่มเทแรงใจ รณรงค์ หาเสียงสนับสนุนประเทศไทยภายใต้โครงการรับสมัครรับเลือกตั้งตำแหน่งสมาชิกสภาบริหาร หรือ ไอ ที ยู Council ในวาระปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบหก ผ่านการประชุมและร่วมดำเนินกิจการต่างๆส่งผลให้ประเทศไทยได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ผู้แทนผู้ประชุมใหญ่ผู้แทนผู้มีอำนาจเต็มซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยาถึง สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ประเทศไทยเป็นสมาชิกสภาบริหารของ ไอ ที ยู สำหรับวาระ สี่ ปี ตั้งแต่คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบหก ในระดับที่ สี่ จาก สิบหก ประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชียและออสเตรเลียหรืออันดับที่ สิบหก จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศสมาชิกทั่วโลกซึ่งนับว่าเป็นจำนวนคะแนนเสียงสนับสนุนที่ได้รับสูงที่สุดที่เคยประเทศไทยเคยได้รับในการเลือกตั้งที่ผ่านมาและประเทศไทยจะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งสมาชิกสภาบริหาร ไอ ที ยู Council ดังกล่าวต่อไปอีก สี่ ปีซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับประเทศ ท้ายนี้กระผมขอนำเรียนเรื่องความคืบหน้า ในการดำเนินการคัดเลือกบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งเลขาธิการกสทช.โดยการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา หกสิบเอ็ด วรรคหนึ่งที่บัญญัติว่าให้ประธานกรรมการโดยความเห็นของกสทช.เป็นผู้แต่งตั้งและถอดถอนเลขาธิการกสทช.และวรรคสองเลขาเลขาธิการกสทช.ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันแต่งตั้งและต้องมีคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราเจ็ด รวมทั้งคุณสมบัติอื่นๆที่กสทช.กำหนด ซึ่งได้ทำเสนอกสทช.กำหนดคุณสมบัติอื่นเพิ่มเติมในการประชุมนัดพิเศษครั้งที่ห้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงได้มีประกาศประธานกสทช.รับสมัคร และขยายเวลารับสมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพี่โดยมีผู้สนใจยื่นไปสมัครจำนวน เก้า คน ได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วเสร็จ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้มีประกาศประธานกสทช.กำหนดการแสดงวิสัยทัศน์และสัมภาษณ์บุคคล ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าแสดงวิสัยทัศน์และสัมภาษณ์จำนวน แปด คน ในวันดังกล่าว ประธานกสทช.และกสทช.ทุกท่าน ร่วมรับฟังวิสัยทัศน์และสัมภาษณ์ผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกเพื่อให้กสทช.แต่ละท่านมีข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป ขณะนี้ ได้ดำเนินการคัดเลือกบุคคลที่สมควรจะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิเลขาธิการกสทช.เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินเสนอรายชื่อบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อขอขอความเห็นชอบจากกสทช.ต่อไป และในโอกาสนี้กระผมขอขอขอบคุณสภาผู้แทนราษฎร ที่ให้โอกาสกสทช.เข้าชี้แจง และนำเสนอผลการประกาศปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ สำหรับในรายละเอียดผลของการปฏิบัติงานของกสทช.ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นกระผมขออนุญาตท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้เลขาธิการกสทช.และคณะผู้บริหารกสทช.ได้ชี้แจง ผลการปฏิบัติงานที่สำคัญแก่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนต่อไปขอขอบพระคุณครับ
ครับเดี๋ยวให้สมาชิกอภิปรายก่อนนะครับ